อำนวยการบริหารอาวุโสยอดเยี่ยมประจำปี 2562 ประเภทเบี้ยประกันอันดับที่ 1 คุณกฤรรัท ตรีสุวคนธ์ค่ะ ค่ะเราขอเชิญคุณกฤรรัทนะคะ กล่าวความในใจสักเล็กน้อยค่ะ
ท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ If you can dream you can do it ถ้าคุณฝันได้คุณเป็นได้เท่าที่คุณฝัน วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งที่ชาวพีมาจักรพรรดิทุกท่านส่งให้ดิฉันมายืนรับถ้วยเกียรติยศในวันนี้ขอเสียงกรี๊ดของชาวพีมาจักรพรรดิเลยค่ะ นะคะ ต้องขอ ขอบคุณแผ่นดิน ทองคำนะคะซึ่งพรั่งพรูไปด้วยความอุดมสมบูรณ์โดยการบริหารงานของท่าน CEO ซองบกจางนะคะซึ่งดิฉันเชื่อและศรัทธาว่าท่านคือ สุดยอดผู้บริหารมืออาชีพและท่านคิดล่วงหน้าไปเป็น10 ปีแล้วนะคะฉะนั้นแปลว่าท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะคะมีกลยุทธ์มีวิธีการมีวิธีคิดที่สุดยอดและท่านเป็นคนที่อบอุ่นมากนะคะท่านมีจิตใจที่รักนะคะรักทีมงานรักสตาฟทุกคนนะคะที่สำคัญนะคะท่านมีบุคลิกภาพและใบหน้าหล่อเทียบพระเอกเกาหลีเลยค่ะ นะคะท่านฟังไม่เข้าใจเดี๋ยวต้องให้คุณว่าไป และก็ผู้บริหารนะคะผู้บริหารจากเกาหลีด้วยนะคะทั้งคุณชินคุณทีคุณคิมและคุณฟ้าใสด้วยนะคะนอกจากนั้นก็โซนนะคะโซนทุกโซนนะคะตั้งแต่โซนสุภกิจโซนโอภาสโซนป้อมโซนทิพย์นะคะที่สำคัญนะคะ คุณโซนณัฐพงศ์นะคะที่รูปหล่อที่ยืนอยู่ณที่นี้นะคะที่เป็นแรงผลักดันนะคะต่อสู้กันมารวมทั้ง My Team นะคะ My Team ก็คืออาจารย์เบิร์ตอาจารย์สมคิดอาจารย์จอยอาจารย์หนึ่งนะคะน้องนัทและน้องตาลที่สำคัญผู้บริหารระดับสูงอีกท่านหนึ่งนะคะขาดไม่ได้เลยสนิทกับพี่ป้อมมากนั่นคือท่าน CFCO คุณชาญเยาวนิชและก็เฮดโซนคุณพิสนค่ะปรบมือให้ท่านด้วยค่ะนะคะ รวมทั้ง back office ก็คือทีมงานคุณเพื่อนนะคะ คุณแทมและฝ่าย academy รวมทั้งคุณพนเทพนะคะ และก็นะคะหลายท่านมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็อยากบอกว่าดื่มน้ำนะคะ ก็อ้อโทษนะคะ คุณดารัตน์นะคะ แล้วก็คุณวิษณุนะคะ ดื่มน้ำคิดถึงต้นน้ำนะคะ ดิฉันมีที่ปรึกษาทั้งสี่ท่านที่เป็นที่ปรึกษาและคอยดูแลตลอดนั่นก็คือพี่พรสนะคะแม่น้อยหัวหน้าปุ้มแล้วก็คุณพ่ออาจารย์ตาอาจารย์พระชัยนะคะ ซึ่งเป็นต้นน้ำที่ดีมากๆ สุดท้ายจริง ๆนะคะพระเอกนางเอกในหัวใจของดิฉันนั่นก็คือพลังทีมงานพีมาจักรพรรดิตั้งแต่ RVP นะคะ น้องนกน้องอ้อยนะคะ แล้วก็ VP New VP นะคะพี่นิดน้องหนุ่มน้องแบงค์บิ๊กบอสดีแลกนะคะ และที่สำคัญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์หน้าที่สุด รวมทั้งนะคะ น้องแซม น้องเจี๊ยบนะคะ น้องแซม น้องเจี๊ยบ น้องเยานะคะ น้องแก่นนะคะ น้องใหญ่ รวมทั้งน้องติ๊ดน้องเล็กอาลี แล้วก็น้องกุ๊กแห่งไอลีฟนะคะถ้วยใบนี้แล้วก็รวมทั้ง of the Year ทุกท่านถ้วยใบนี้นะคะ นี่คือถ้วยของชาวพีมาจักรพรรดิขอมอบคืนให้กับพีมาจักรพรรดิทุกท่านขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณกฤรรัท ตรีสุวคนธ์นะครับ คุณรู้ต่อมานะครับ